ศาลจะพิพากษายังไงเราก็เคารพนะครับแต่ว่าถ้าเกิดปรากฏการณ์ว่าคำให้การในชั้นนี้เนี่ยศาลเชื่อคำให้การ ของ คุณพีรวิทย์ กิตบุญนารักษ์หรือในตรงเนี่ยจะเป็นการพลิกประวัติศาสตร์ ของวงการยุติธรรมไทยนะครับในการ ที่ศาลอุทธรณ์ส่งสำนวนมาให้ศาลชั้นต้นสืบพยานเพิ่มเติมครับเพราะไม่เคยมีปรากฏมาก่อน นะครับ
ซึ่ง
สบายใจขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าศาลก็ต้องมีความเมตตาและเป็นธรรม แล้วก็กราบขอบพระคุณท่าน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ที่เมตตากับครอบครัวหนูนะคะ
ในส่วนของ หลังจากนี้ทางครอบครัวเนี่ยหลังจากการสูญเสียทั้งคุณพ่อไปแล้วก็ทั้งลูกด้วยเนี่ยครับ การดำเนินการในครั้งนี้คุณแม่ยังมีความหวังในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมในด้านนี้ยังไงบ้าง
มีความแบบ ว่าความหวังกับศาลยุติธรรมมากเลยค่ะ
ก็แล้วแต่ศาล
ค่ะแล้วแต่ศาลท่านว่าจะมีความ
ก็เคารพ
ปราณีกับครอบครัวพระมหาสุนทรหรือเปล่า
ถือว่าเราได้ทำเต็มที่แล้วนะครับ ครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ